สวัสดีครับ คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงที่จนถึงตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่ามันคือเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือว่ามันเป็นเพียงจิตใจผมที่อ่อนไหวเกินไปกันแน่ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณเกือบปีที่แล้ว ตอนนั้นผมกำลังหารถมือสองไว้ใช้ไปทำงาน เพราะรถคันเก่าที่บ้านเริ่มพังบ่อยซ่อมทีหนึ่งก็หลายหมื่น เลยคิดว่าซื้อคันใหม่ยังจะดีกว่า ผมใช้เวลาเสิร์ชหาตามเว็บไซต์รถมือสองอยู่หลายสัปดาห์ จนไปสะดุดเข้ากับประกาศหนึ่งครับ รถญี่ปุ่นยอดนิยมรุ่นที่ผมเล็งไว้นานแล้ว ราคาถูกกว่าท้องตลาดพอสมควร สภาพในรูปก็ดูดีเครื่องเงาเบาะหนังสะอาดภายในเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนถูกชะตากับรถคันนี้ เลยติดต่อคนขายนัดเจอกันเพื่อไปดูรถจริง วันที่ไปถึงจุดนัด เป็นลานจอดรถเล็กๆ อยู่ชานเมืองครับ คนขายเป็นผู้ชายวัยกลางคนท่าทางสุภาพดูใจดี พูดจาตรงไปตรงมาเขาบอกว่ารถคันนี้เพิ่งประกาศขายได้ไม่นาน ถ้าผมสนใจก็พร้อมทำเรื่องโอนให้ได้เลย ตอนที่เห็นรถจริงๆ ผมยอมรับเลยครับ มันดูดีกว่าที่คิดไว้เยอะ ตัวถังแทบไม่มีรอย เครื่องติดง่ายเสียงเรียบนิ่งเบาะนุ่มสะอาดหอมๆ เหมือนเพิ่งทำความสะอาดมาใหม่ ผมลองขับรอบๆดูรู้สึกโอเคมาก รถไม่มีปัญหาอะไรเลย เกียร์ก็ลื่น เบรกก็ตอบสนองดีตอนนั้นผมแทบไม่คิดอะไรมาก รีบตัดสินใจจองไว้ทันที ไม่กี่วันหลังจากนั้น เรื่องเอกสารต่างๆก็เสร็จเรียบร้อย ผมขับรถคันใหม่ออกจากสำนักงานขนส่ง ด้วยความตื่นเต้นดีใจสุดๆ รู้สึกเหมือนชีวิตจะสะดวกสบายขึ้นสักที แต่ใครจะคิดล่ะครับ ว่าความดีใจของผมมันจะมาพร้อมกับของแถมที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย คืนแรกที่ผมขับรถกลับบ้านมันก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติฮะ แค่รู้สึกเหมือนในรถมีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆแบบที่ผู้หญิงชอบใช้ ทั้งที่ตอนดูรถก่อนซื้อผมจำได้ว่า กลิ่นในรถออกแนวเหม็นเบาะหนังของรถมากกว่า ผมยังนึกเลยว่าคนขายคงเอารถไปล้างและฉีดน้ำหอมปรับอากาศมาให้ใหม่ เพื่อให้ลูกค้าประทับใจ ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร จนคืนต่อมาผมต้องขับรถไปธุระแถวชานเมือง ขากลับเป็นถนนโล่งๆมืดๆไม่มีไฟถนนมากนัก ผมขับไปเปิดเพลงไปตามปกติ จนถึงช่วงหนึ่งที่ผมเผลอมองกระจกมองหลัง ผมเหมือนเห็นเงาอะไรบางอย่างแวบอยู่ตรงเบาะหลังครับ มันเร็วมากจนแทบไม่แน่ใจว่าเห็นจริงหรือแค่ตาฝาด ผมรีบหันไปมองเบาะหลังทันทีแต่แน่นอน มันไม่มีใครอยู่เพราะผมก็ขับรถมาคนเดียวตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ตอนนั้นผมยังคิดไปเองว่าคงเป็นเพราะผมเพลียๆเลยตาฝาดแต่พอหันกลับมาขับต่ออยู่ๆก็ได้ยินเสียงเบาๆดังขึ้นมาจากด้านหลังครับ เสียงนั้นเป็นเสียง ไอของผู้หญิงเบาๆ ชัดเจนมาก ดังมาจากเบาะหลังจริงๆ ผมขนลุกไปทั้งตัวใจเต้นแรงจนแทบควบคุมพวงมาลัยไม่อยู่ หันไปมองก็ไม่เห็นอะไรเหมือนเดิมเบาะหลังว่างเปล่าเงียบสนิท ผมพยายามตั้งสติบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นเสียงจากเครื่องหรือแอร์ก็ได้ แต่ในใจลึกๆมันไม่ใช่ครับ หลังจากวันนั้น เวลาที่ผมขับรถตอนกลางคืน ผมจะเริ่มรู้สึกเหมือนมีใคร นั่งอยู่ด้านหลังตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ความคิดไปเองนะเพราะหลายครั้งที่ผมจอดติดไฟแดงผมจะเห็นเงาสะท้อนในกระจกมองหลังเหมือนมีคน ขยับตัวอยู่ตรงเบาะหลัง ทุกครั้งที่ผมหันไปมองตรงๆมันก็หายไป เหมือนกับมันไม่อยากให้ผมเห็นตรงๆ สิ่งที่ทำให้ผมกลัวจนแทบไม่กล้าขับรถคันนี้อีกเลยก็คือคืนหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้าน ผมได้ยินเสียงผู้หญิงชัดเจนมาก เสียงนั้นพูดแผ่วๆ เหมือนพูดว่าช่วยด้วย ผมเหยียบเบรกกระทันหันหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ผมหันขวับไปมองแต่ในรถก็ยังว่างเปล่า ผมนั่งคิดวนไปวนมาว่า รถคันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมมันถึงมีอะไรแปลกๆตามมาไม่หยุด ผมเริ่มสงสัยแล้วครับว่ารถคันนี้มันอาจจะไม่ได้สะอาดอย่างที่เห็นตั้งแต่แรก และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการหาคำตอบที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยครับ หลังจากคืนนั้นที่ผมได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่าช่วยด้วย ผมก็แทบไม่อยากขับรถคันนี้อีกเลยครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆผมก็ไม่มีทางเลือก รถคันนี้คือการลงทุนก้อนใหญ่ของผม ถ้าจะขายทิ้งตอนนี้ก็ขาดทุนยับแน่ๆ ผมพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญ เป็นเสียงลมเสียงเครื่องหรือความคิดไปเอง แต่เชื่อไหมครับยิ่งผมพยายามไม่คิดถึงมัน มันก็ยิ่งตามมาหลอกหลอนมากขึ้นทุกวัน ครั้งหนึ่งผมชวนเพื่อนไปกินข้าวแถวชานเมือง ขากลับผมก็ใช้รถคันนี้นั่นแหละครับ เพื่อนผมนั่งข้างๆระหว่างทางก็คุยกันเรื่อยเปื่อย จนอยู่ๆเพื่อนก็หันไปมองกระจกหลังแล้วถามว่า เฮ้ย เมื่อกี้ใครนั่งหลังวะ ผมตัวชาไปทั้งตัว รีบหันไปมอง แต่แน่นอนไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมเลยถามเพื่อนว่าเห็นเป็นยังไง เพื่อนผมพูดแบบไม่ลังเลเลยว่า เหมือนผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อมีลายๆนั่งก้มหน้าอยู่เบาะหลังแวบเดียวจริงๆ ตอนนั้นผมแทบไม่รู้จะตอบยังไงได้แต่นั่งเงียบแล้ว เราสองคนก็ขับกลับบ้านโดยไม่พูดเรื่องนี้ต่อ ตั้งแต่วันนั้นผมยิ่งมั่นใจแล้วครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ผมคิดไปเองแน่ๆ นอกจากเพื่อนแล้วแม่ผมเองก็เริ่มสงสัย มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ขอให้ผมไปรับที่ตลาดพอแม่ขึ้นมานั่งบนรถก็ทำหน้าแปลกๆแล้วบ่นว่า ทำไมรถมันเหม็นไม่เหมือนกลิ่นควันติดรถเลยลูก แต่ผมเองกลับไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ผมนั่งอยู่ในรถทุกวันยังไม่ได้กลิ่นแบบที่แม่ว่าสักนิดเดียว คืนหนึ่งผมขับรถกลับจากทำงานดึกๆ ถนนเงียบมากไฟถนนก็น้อย ผมขับไปได้สักพักอยู่ๆรู้สึกได้ว่ารถมันเอียงนิดๆ เหมือนมีคนหนักๆมานั่งอยู่เบาะหลัง หัวใจผมเต้นแรงผมไม่กล้าหันไปมองเลยครับได้แต่จ้องถนนตรงหน้าอย่างเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบช็อกก็คือกระจกมองหลังที่ผมเผลอมองขึ้นไปมันสะท้อนให้เห็นเหมือนไหล่ของใครสักคนโผล่มาจากเบาะหลัง มันไม่ใช่เงาเลือนรางเหมือนครั้งก่อนนะครับ ครั้งนี้ผมเห็นชัดเจนว่ามีคนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ผมหันขวับกลับไปแต่เหมือนเดิมครับเบาะหลังว่างเปล่า ผมรีบเหยียบคันเร่งกลับบ้านทันทีใจเต้นแรงจนแทบเป็นลม คืนนั้นผมนอนไม่หลับทั้งคืน เรื่องนี้ยังคงติดอยู่ในหัว หลังจากเหตุการณ์นี้ ผมเริ่มฝันร้ายเกือบทุกคืน ฝันว่าอยู่ในรถคันเดิมนี่แหละแต่ประตูล็อกหมด เปิดไม่ได้ แล้วก็มีเสียงเคาะจากข้างในรถดังมาจากทุกทิศทาง บางคืนหนักสุด ผมฝันเห็นผู้หญิงนั่งอยู่เบาะหลังจริงๆหน้าซีดๆ มีเลือดซึมตรงขมับ เธอเอาแต่นั่งก้มหน้า ไม่พูดอะไรเลย ตื่นขึ้นมาทีไรเหงื่อท่วมตัวรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านอะไรที่ไม่ใช่ความฝัน จนผมเริ่มแน่ใจแล้วครับว่ารถคันนี้มันต้องมีอดีตบางอย่างที่ไม่ปกติแน่ๆ ผมตัดสินใจติดต่อกลับไปหาคนที่ขายรถคันนี้ให้ผม แต่ตอนนั้นผมยังไม่ถามตรงๆแค่โทรไปอ้างว่ามีปัญหาเรื่องเอกสารอยากเจอเพื่อคุยรายละเอียด ผมนัดเขาได้ในสัปดาห์ถัดมา และในใจลึกๆตอนนั้น ผมตั้งใจแล้วครับว่าจะถามออกไปให้รู้เรื่องจริงๆว่ารถคันนี้เคยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะถ้าไม่รู้ผมคงไม่มีวันกล้าขับมันต่อไปแน่ๆ วันที่ผมนัดเจอคนขายรถ ผมพยายามตั้งสติให้ดีที่สุด ในใจผมเต็มไปด้วยคำถามมากมายว่ารถคันนี้มันมีอดีตอะไรกันแน่ แต่พอถึงเวลาจริงคนขายกลับพูดแค่เรื่องเอกสารเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้แสดงท่าทางมีพิรุธอะไรเลย ผมเองก็ไม่กล้าถามตรงๆว่ารถคันนี้เคยมีคนตายหรือเปล่า เพราะกลัวเขาหาว่าผมเพี้ยน แต่ในสายตาของเขาผมรู้สึกเหมือนเขารู้อะไรบางอย่างอยู่จริงๆ เพียงแค่ไม่อยากพูดออกมา หลังจากกลับมาบ้านผมก็ยิ่งไม่สบายใจ ทุกคืนยังคงฝันร้ายอยู่ตลอด ความฝันส่วนใหญ่คือภาพเดิมๆ ผมติดอยู่ในรถประตูล็อกหมดเปิดไม่ได้ และจะมีเงาผู้หญิงนั่งอยู่ด้านหลังทุกครั้ง บางคืนหนักถึงขั้นผมฝันว่าไฟลุกท่วมรถ ควันดำคลุ้งไปทั่ว จนผมหายใจไม่ออก แล้วเสียงผู้หญิงคนนั้นก็ดังขึ้นในความฝันชัดเจน ช่วยด้วยฉันออกไปไม่ได้ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาทุกครั้ง ไม่ใช่แค่ฝันนะครับ กลางวันบางครั้งผมก็ได้กลิ่นไหม้ กลิ่นควันคลุ้งอยู่ในรถ ทั้งที่เครื่องปรับอากาศเพิ่งล้างมาใหม่ๆ เพื่อนที่มานั่งรถด้วยก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า รถมีกลิ่นแปลกๆ แต่ผมกลับไม่ได้กลิ่นเหมือนเขาเลย วันหนึ่งผมตัดสินใจพารถไปให้อู่แถวบ้านตรวจดู เพราะเริ่มกังวลว่ามีปัญหาอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ช่างเปิดฝากระโปรง ตรวจสภาพเครื่องแล้วก็เงียบไปพักหนึ่งก่อนพูดกับผมว่า รถคันนี้นี่เองจำได้แล้ว คำพูดนั้นทำให้ผมใจหายวาบรีบถามกลับไปว่า ทำไมครับ รถคันนี้มีอะไรเหรือ ช่างถอนหายใจเบาๆ แล้วเล่าว่า รถคันนี้เคยถูกลากเข้ามาซ่อมหลังจากเกิดอุบัติเหตุรุนแรงเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นสภาพรถด้านหน้าพังยับแต่ที่เขาจำได้แม่นคือมีคนเสียชีวิตคารถ ผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่ ตรงเบาะหลังออกมาไม่ได้ คำพูดนั้นทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว มันตรงกับฝันที่ผมเจอมาทุกคืน ฝันว่ามีคนติดอยู่ในรถแล้วร้องขอให้ช่วย ผมถามช่างต่อแต่เขาก็ไม่พูดอะไรมากแค่บอกว่าเรื่องมันนานแล้ว จำรายละเอียดไม่ค่อยได้ และแนะนำผมเพียงว่า ถ้าไม่สบายใจก็เอารถไปทำบุญสะเดาะเคราะห์บ้างก็ดี นี้มันยิ่งกว่าความบังเอิญที่ผมเอารถเข้ามาอู่ตรงแถวบ้านแล้ว ช่างจำได้ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ ถูกลิขิตไว้ว่าต้องเจอเรื่องแบบนี้ คืนนั้นผมยิ่งนอนไม่หลับ คำพูดที่ได้ยินจากปากช่าง มันวนอยู่ในหัวไม่หยุด และยิ่งผมสงสัย วิญญาณผู้หญิงที่ติดอยู่ในรถคันนี้เธออยากบอกอะไรกับผมกันแน่ ไม่กี่วันถัดมาระหว่างที่ผมขับรถกลับบ้านฝ่าฝน ถนนลื่นและมืดมาก อยู่ๆพวงมาลัยก็ดัน หมุนเอง เหมือนมีแรงจากด้านหลังจับไว้ รถเบี่ยงออกไปทางขวาจนเกือบชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง ผมตกใจสุดชีวิตรีบเหยียบเบรกจนรถถลายไปจอดข้างถนน หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ แล้วทันใดนั้นเองผมมองกระจกหลัง ผมเห็นเธอครับ เห็นผู้หญิงผมยาว นั่งอยู่เบาะหลัง เธอกำลังจ้องมาที่ผมตรงๆ ใบหน้าของเธอซีดขาวมีเลือดซึมตรงขมับตาเบิกกว้างแต่ไม่ขยับปากพูดอะไรเลย แค่จ้องผมด้วยสายตาว้าวอนและหน้าดูเศร้า ผมแทบช็อกรีบเบือนหน้าหนีแล้วเปิดประตูรถหนีออกมาทันที ยืนหอบอยู่กลางสายฝน ใจคิดเพียงอย่างเดียว ตั้งแต่คืนที่ผมเห็นเธอนั่ง อยู่เบาะหลัง แบบเต็มตาชีวิตผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ผมไม่กล้าขับรถตอนกลางคืนเลย แม้แต่กลางวันก็ยังรู้สึกหวาดระแวงกลัวไปหมด เสียงสะอื้นเบาๆกลิ่นน้ำหอม ผมรู้ตัวแล้วว่าถ้ายังเก็บรถคันนี้ไว้อีกชีวิตผมคงไม่เหลือแน่ๆ ผมไม่ได้อยากรู้แล้วว่าเธอเป็นใครหรือเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ สิ่งเดียวที่ผมอยากทำคือ หนีออกไปให้เร็วที่สุด วันรุ่งขึ้นผมตัดสินใจไปที่เต็นท์รถมือสองทันที ผมพยายามทำตัวให้ปกติที่สุด บอกกับเจ้าของเต็นท์ ว่าอยากขายต่อ ในใจของผม เอาเงินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่เกี่ยงราคาด้วยซ้ำ ขอแค่ไม่ต้องเป็นเจ้าของรถคันนี้อีกแล้ว ตอนที่เจ้าของเต็นท์ลองขับทดสอบ ผมยืนมองอยู่ห่างๆ ใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก เพราะกลัวว่าอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นกับเขาต่อหน้าต่อตา แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือเขากลับขับได้ปกติ ไม่มีอะไรผิดแปลกเหมือนที่ผมเจอ ผมเริ่มสงสัยในใจว่าหรือจริงๆแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับผมคนเดียว แต่แค่คิดจะกลับไปนั่งขับอีกครั้งขนทั้งตัวผมก็ลุกเกลียวทันที ผมไม่ลังเลแล้วเซ็นเอกสารขายรถทิ้งในราคาขาดทุนไปเลย ตอนเดินออกจากเต็นท์ผมรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก โล่งใจสุดๆที่หลุดพ้นจากรถคันนั้นสักที หลังจากนั้นผมตัดสินใจไปเข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของผู้หญิงที่ผมเจอ หลายอาทิตย์ต่อมาผมพยายามใช้ชีวิตปกติ ขึ้นรถเมล์บ้างนั่งแท็กซี่บ้างจนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่นั่งแท็กซี่กลับบ้าน รถวิ่งผ่านเส้นทางใกล้กับเต็นท์ที่ผมขายรถไป ผมมองเข้าไปข้างในโดยไม่ตั้งใจ รถคันนั้นยังจอดโชว์อยู่หน้าเต็นท์เหมือนเดิม ยังไม่มีใครซื้อไปเลย ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนต่อไป กับช่องผีสั่งให้เล่า เรื่องเล่าสยองขวัญที่จะทำให้คุณ ไม่กล้านอนคนเดียวในคืนนี้